ครับวันนี้มา พา FC มาชมบรรยากาศรับรถนะครับ
แล้วก็ขอขอบคุณเสี่ยมากนะครับที่
ก็นี่ ครับ
ให้บริการทุกอย่างแนะนำทุกอย่างแล้วก็ ลูกค้ามีอะไรที่ ขัดข้องนิดหน่อยก็ บริการเต็มที่ขอบคุณมากครับ
อ๋อครับผม ยินดีรับใช้อยู่แล้วนะครับอันนี้เดินทางมาจากจังหวัดใดครับ
นะครับ สุมแพ้ครับ
ชุมแพอ๋อเมืองขอนแก่นเมืองขอนแก่นเมืองหมอลำ
มาจากสุมแพ้ครับ มาไกลมาไกลมาไกล
<laughs> ครับ
แต่ว่าประทับใจ ในการบริการและราคาด้วย
ครับนี่ก่อนไปใกล้จะกลับนะครับเรา
ครับ
มอบของดีของดังนะครับให้เป็นเกราะกำบังเวลาเดินทางจะได้แค้ล้วคลาดปลอดภัยนี่ครับ
โอ ขอบคุณมากครับ
มีหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูหลวงตามานะครับนี่ไปสวดมีคาถาให้ด้วยนะครับ
โอ
ไปสวด้ รวยแล้วจะได้รวยเพิ่ม
ครับ
รวยเรือล่างไปเลย
เอาวันนี้เลย <laughs> เอาวันนี้เลย
<laughs> เอาละครับก็ให้คุณพ่อเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ
สาธุ
สวัสดีครับ เราไม่อยากบอกว่ารถของ
29 นาทีด้วย
ครับผม
เพราะ
เลิกได้เลิกพอดีนะครับ
9:29 ได้เลิกพอดีเลย
ครับ
บ๊ายบายนะคร
ครัับเราไม่อยากบอกว่ารถของเราดีนะครับอยากให้ลองมาขับลองมาขี่แล้วท่านจะติดใจเชียบสวัสดีครับ
บบ๊ายบาย